iPhone แปด Plus ปลายปี สองพันยี่สิบสาม สเปคแค่นี้ยังน่าใช้อยู่ไหม เดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยกันครับ ก็คลิปนี้เราจะมาพูดถึง iPhone แปด Plus กันนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่า แปด Plus เนี่ยจะเป็นมือ สอง หมดแล้วนะ ย้ำอีกทีว่ามือ สอง หมดแล้ว แต่ด้วยงบประมาณที่ราคาของน้องเนี่ยไม่เกิน หมื่น นะ มันยังเป็นตัวที่น่าสนใจอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้นะครับตี๋อาร์มจะมาวิเคราะห์แต่ละสเปคของตัว แปด Plus กันว่าเป็นยังไงบ้าง ยังไงก็ฝากเพื่อนๆลองฟังลองดูกันว่าน่าสนใจหรือเปล่าในการเอามาใช้งานในปลายปี สองพันยี่สิบสาม จนถึง สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับโอเคครับผมอันนี้มาที่หัวข้อแรกนะครับผมจะเป็นราคาและความจุ และต้องบอกก่อนว่าอ้างอิงจาก Marketplace นะ แล้วแต่พื้นที่อีกทีว่าแต่ละพื้นที่จะมีความจุอะไรบ้าง และราคาเท่าไหร่บ้าง แล้วแต่สภาพการใช้งานอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าราคาของตัว หกสิบสี่ จิกนะ ต่ำที่สุดเลยที่เจอเนี่ยจะเป็น สองพันสามร้อย บาทนะครับผมแล้วถ้าเป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท ก็ราคากลางๆนะสำหรับตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับผมแล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท แล้วแต่สภาพการใช้งานของเครื่องอีกทีหนึ่งอันนี้แล้วแต่พื้นที่ของเพื่อนๆอีกทีนะถ้าถามว่าแนะนำการใช้งานเนี่ยถ้าหาไม่ได้จริงๆแนะนำเป็นตัวความจุเท่าไหร่นะตี๋อาร์มอาจจะแนะนำเป็นความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเป็นตัวเริ่มต้นนะแต่เรื่องราคากับสภาพก็ต้องอยู่ที่พื้นที่ของเพื่อนๆอีกทีนะว่าใน Marketplace ตรงนั้นน่ะมันมีสภาพเครื่องยังไงบ้าง ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมประมาณนี้แต่ถ้าแนะนำจริงๆก็เป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความจุแล้วก็ราคานะครับผมหัวข้อต่อไปนะหัวข้อที่สองนะเป็นดีไซน์ของ iPhone แปด Plus นะก็จะเป็นหน้าจอแบบมีปุ่มโฮมเป็นกระจกทั้งด้านหน้าด้านหลังข้างๆนี้จะเป็นขอบแบบอลูมิเนียมนะครับผมซึ่งถามว่ามันดูดีไหมมันดูดีนะสำหรับการเป็นกระจกทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผมแล้วก็ปุ่มโฮมตัวนี้ก็เป็นแบบ Touch ไอ ดี เนาะไม่มีแบบ Face ไอ ดี การใช้งานจริงๆถ้าเป็นเรื่องของดีไซน์เนี่ยรู้สึกว่าโอเคอยู่นะสำหรับตี๋อาร์มด้วยความที่มันเป็นรุ่น Plus เนาะหน้าจอมันก็อาจจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ถ้าใครอยากใช้จริงๆดีไซน์ถามว่าแบบเก่าแต่วัสดุโอเคอยู่นะครับเป็นกระจกทั้งด้านหน้าด้านหลังและถ้าใครหาไปใช้ก็ยังถือว่าใช้งานได้อยู่นะสำหรับตัวดีไซน์นะครับผมมาต่อในเรื่องของหน้าจอนะแผงหน้าจอเป็น Retina เอช ดี นะครับผมขนาด ห้าจุดห้า นะครับผมเป็น แอล ซี ดี นะความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับผมบอกก่อนเลยว่าเรื่องของการฟังเพลงหรือว่าดูอะไรเงี้ยโอเคนะสำหรับตี๋อาร์มรู้สึกว่ามันไม่ได้หน้าจอเล็กเกินไปนะครับความละเอียดแบบ Full เอช ดี ก็ถือว่าเพียงพอนะสำหรับตี๋อาร์มเองนะแต่สำหรับเพื่อนๆบางคนถ้าซีเรียสเรื่องหน้าจอต้องเป็นแบบ โฟร์ เค อะไรเงี้ยอาจจะต้องปัดตกไปแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสจริงๆเนี่ยแบบ Full เอช ดี ก็ถือว่าดูแบบ YouTube หรือเป็นเครื่องสำรองหรือว่าเอามาเป็นเครื่องหลักก็ยังถือว่าโอเคนะหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี นะยังถือว่าเป็นความละเอียดที่โอเคอยู่นะครับผมและถ้าเป็นเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วและดีไซน์แบบเก่าอ่ะถามว่ามีผลต่อการใช้งานไหมสำหรับตี๋อาร์มรู้สึกว่ามันโอเคอยู่นะการจับถือมันดูเหมือนเครื่องเล่นเกมเมื่อก่อนนะเนาะมันดูเหมือนเครื่องเล่นเกมเมื่อก่อนหน้าจอก็ไม่ได้เล็กมากและการเล่นเกมก็ถือว่ายังสบายๆอยู่ขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะเล่นเกมก็ยังถือว่าโอเคไม่ได้แบบจอเล็กมากไม่ได้เครื่องเล็กมากด้วยความเป็นแปด Plus อะเนาะโอเคไหนๆเราก็มาพูดถึงการเล่นเกมกันแล้วเรามาต่อกันในหัวข้อถัดไปนะเป็นเรื่องของชิปประมวลผลนะผมตัว iPhone แปด Plus เนี่ยชิปประมวลผลคือ เอ สิบเอ็ด Bionic นะแรมอยู่ที่สามจิกนะครับผมถ้าเอามาเล่นเกมหรือว่าเอามาใช้งานทั่วไปเล่นโซเชียลทั่วไปบอกก่อนเลยว่าก็ยังถือว่าทำได้ดีนะสำหรับการเล่น อาร์ โอ วี ที่ยามลองเล่นดูแล้วบอกเลยว่าปรับสูงหมดทุกอย่างเลยแทบจะหมดทุกอย่างเลยนะบอกเลยว่า หกสิบ เฟรมก็ยังเกาะๆนะแต่ เรื่องการ touch อะไรเงี้ยมันยังอาจจะรู้สึกว่ามีบางครั้งที่มันรู้สึกไม่ติด อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าการติดฟิล์มกระจกด้วยเหมือนกันอาจจะเป็นส่วนในการที่แบบว่าเรารู้สึกเวลาการ touch มันอาจจะดูไม่ติดนะแต่ก็มีบางช่วงที่ตอนเล่นอ่ะ อาร์ โอ วี ก็ยังมีแบบ Wi-Fi อาจจะแดงบ้างอะไรอย่างงี้นะรู้สึกเหมือนกันว่าอาจจะมีช่วงนั้นที่มันกระตุกไปแต่เรื่องของ หกสิบ เฟรมอ่ะยังเกาะๆอยู่นะยังเล่นไหลลื่นสบายๆสำหรับ อาร์ โอ วี นะถ้าเป็น Free Fire ก็ต้องพูดตามตรงว่าก็ปรับสูงเหมือนกันและเห็นผลเลยว่ามันกระตุกเดินปกติทั่วไปยังไม่แบบยังไม่ได้บวกอะไรนะรู้สึกว่ามันไม่ได้หกสิบเฟรมอ่ะมันจะประมาณแบบสี่สิบ สามสิบรู้สึกเลยว่าภาพมันไม่ได้ smooth เท่ากับ อาร์ โอ วี แบบหกสิบเฟรมนะสำหรับตัว Free Fire อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆมันก็เล่นได้แหละการ touch การยิงอะไรก็ถือว่ายังติดมืออยู่นะครับผมจอก็ไม่ได้จอเล็กเนาะอย่างที่บอกไปถ้าเอาไปเล่นจริงๆรู้สึกว่าถ้าปรับกลางๆไม่ได้ปรับสุดนะทั้งสองเกมทั้ง อาร์ โอ วี ทั้ง Free Fire ยังถือว่าเล่นได้ลื่นๆแน่นอนนะผมสำหรับ อาร์ โอ วี เนี่ยตีอาปรับสุดไปแล้วก็เล่นได้สำหรับใครอยากปรับสุดก็ปรับสุดได้แต่ถ้า Free Fire แนะนำว่าอาจจะปรับสเปคแบบกลางๆน่าจะเล่นได้แบบลื่นๆอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเล่นเกมนะครับผมส่วน iOS ต้องบอกก่อนว่าตัว iPhone แปด Plus ตัวนี้ไม่ได้ไปต่อใน iOS สิบเจ็ด แล้วนะก็จะอัพได้สูงสุดตอนนี้จะเป็น สิบหกจุดเจ็ดจุดสอง นะครับผมก็ยังสามารถใช้งานพวกแอปพลิเคชันธนาคารได้อีกประมาณสามปีนะยังถ้าใครจะเอาไปเครื่องสำรองหรือเครื่องหลักและหาราคามือสองได้ที่มันสภาพดีด้วยเนี่ยหามาใช้ได้ก็ถือว่ายังโอเคมาต่อกันในเรื่องถัดไปนะเป็นเรื่องของกล้องนะครับผมอันนี้ก็เริ่มจากที่กล้องหลังนะกล้องหลังนี่จะเป็นกล้องคู่นะผมสิบสองล้านทั้งคู่มีกล้องหลักแล้วก็เป็นกล้อง tele นะครับผม telephoto นะมีกันสั่นนะครับผมแล้วก็สามารถซูม optical ได้หนึ่งเท่าสองเท่านะครับแล้วก็มี เอช ดี อาร์ นะครับมีโหมด Portrait นะครับผมแล้วก็วิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายได้สูงสุด โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับผมซึ่งหลังจากที่ได้ลองเอาไปถ่ายมานะรู้สึกว่าจริงๆมันก็ใช้งานได้นะสำหรับการเอาไปถ่ายรูปทั่วไปไม่ได้ซีเรียสเงี้ยเอาไปถ่ายรูปลงโซเชียลถือว่ายังดีอยู่นะ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมวิดีโอเนี่ยสบายๆแต่เรื่องของการสั่นเนี่ยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ทำได้ดีเท่ากับ iPhone รุ่นใหม่ๆในสมัยนี้เนาะโทนอะไรก็ถือว่าสวยนะครับผมสำหรับภาพถ่ายก็ถือว่าดีเลยนะครับผมสำหรับสิบสองล้านนะสำหรับกล้องสิบสองล้านทั้งสองตัวทั้ง telephoto และกล้องหลักนะครับผมส่วนกล้องหน้านะทุกคนกล้องหน้าจะได้เจ็ดล้านพิกเซลนะแต่มี เอช ดี อาร์ นะสามารถถ่าย Portrait Mode ได้นะครับผมส่วนวิดีโอถ่ายได้เป็นแบบความละเอียด Full เอช ดี นะครับผมอันนี้จริงๆอ่ะตอนไปลองเนี่ยถ่ายวิดีโอทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยคือถ่ายกลางแดดเลยแต่ต้องบอกก่อนว่าพอถ่ายกลางแดดเนี่ยอุณหภูมิเครื่องร้อนนะครับผมแล้วก็เกิดการจอ drop ขึ้นแล้วตอนเราถ่ายเนี่ยถ่ายกล้องหน้าเนี่ยบอกเลยว่าแทบจะไม่เห็นหน้าจอเลยนะทำให้ทุกคนอาจจะถ่ายภาพได้ไม่เต็มที่นะแต่กล้องหน้าเนี่ยเจ็ดล้านพิกเซลจริงๆก็เพียงพอแล้วนะทุกคนแล้วถ่ายวิดีโอกล้องหน้าก็ถือว่าดีอยู่นะลง story ไอ จี หรือว่าถ่ายลง Facebook ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะสำหรับกล้องหน้าเจ็ดล้านพิกเซลนะผมมาต่อกันในเรื่องของการเชื่อมต่อนะทุกคนตัวนี้จะใช้ได้แค่ สี่จี นะเป็น Wi-Fi ห้า นะและ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ พอร์ตก็จะเป็น Lightning นะครับผมและเป็น ยู เอส บี สอง นะครับก็ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องการใช้ ห้าจี จริงๆตัวเนี้ย สี่จี ก็เพียงพอแล้วนะครับผมเพราะว่าด้วยราคาที่ว่าใครหาได้แบบสภาพดีราคาถูกเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะการใช้ สี่จี ในสมัยนี้ก็ถือว่าดีอยู่ในปลายปี สองพันยี่สิบสาม ไปจนถึง สองพันยี่สิบสี่ นะ และเครื่องตัวเนี้ยถึงมันไม่ได้อัปเดต iOS ต่อแล้วใน iOS สิบเจ็ด นะ ก็ยังใช้งานแอปพลิเคชันธนาคารได้ สาม ปีอย่างที่ตี๋อาร์มบอกเนาะ ส่วนเรื่องของการทนฝุ่นทนน้ำอันนี้ต้องบอกก่อนว่าอยู่ระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับผม ความลึกก็ไม่เกิน หนึ่ง เมตรนะ สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะ ก็ถือว่ากันได้ระดับหนึ่งแล้วกันเอาไว้สำหรับคนที่อาจจะเผลอทำตกในอ่างล้างหน้า ตอนเราล้างหน้าหรือว่าแบบตกในอ่างอาบน้ำอะไรเงี้ยแป๊บๆไม่ได้ตกนานนะ ย้ำอีกทีว่าไม่ได้ตกนานนะ เอาไว้ฉุกเฉินแล้วกัน มันเป็นมือสองแล้วนะครับผมคิดว่าพวกซีลกันนงกันน้ำอ่ะน่าจะเสื่อมการใช้งานไปแทบจะทั้งหมดแล้ว ถ้าไม่ได้มีการเปลี่ยนแบตมานะ บางร้านถ้าเปลี่ยนแบตมาก็จะใส่ซีลกันน้ำให้ใหม่เนาะอันนี้อาจจะต้องเน้นย้ำว่าด้วยความเป็นมือสองด้วย ไม่ควรจะให้ไปตกน้ำด้วยนะครับผมนะส่วนเรื่องของระบบเสียงนะ ต้องบอกก่อนว่านี้เป็นลำโพงแบบสตูดิโอแล้วนะ จริงๆที่ตี๋อาร์มลองฟังดูอะเรื่องการฟังเอ่อ YouTube อะไรเงี้ยก็โอเคนะลำโพงเนี่ยเสียงโอเคอยู่นะสำหรับใครที่แบบไม่ได้ฟังแบบพวกไฟล์เสียงที่มันแบบดีๆขึ้นมาหน่อยอะฟัง YouTube หรือว่าดูหนังทั่วไปเนี่ยสตูดิโอก็เพียงพอแล้วนะเอาจริงๆในเรื่องสุดท้ายนะหัวข้อสุดท้ายนี่สำคัญมากๆสำหรับใครที่อยากใช้งานยาวๆอะไรเงี้ยเรื่องของการชาร์จแบตและความจุแบตเตอรี่นะทุกคนความจุแบตเตอรี่ตัวเนี้ย iPhone แปด Plus นะความจุจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิแอมป์นะทุกคนตัวนี้สามารถชาร์จไร้สายได้แล้วนะสำหรับ iPhone แปด Plus นะครับผมแล้วก็ถ้าเสียบสายเนี่ยชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเอาไปใช้งานจริงๆ ถ้าเล่นโซเชียลยังไงก็อยู่ได้ทั้งวันนะครับแต่ถ้าเล่นแบบพวก YouTube แล้วก็เล่นเกมไปด้วย อาจจะต้องมีการชาร์จแบตในระหว่างวันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหัวข้อทั้งหมดที่ตี๋อาร์มได้พูดมาแล้วก็บวกกับความคิดเห็นส่วนตัวนะว่าตี๋อาร์มรู้สึกไงถ้าสเปคประมาณนี้ราคาประมาณนี้นะแล้วถ้าหามาใช้เป็นเครื่องหลักหรือว่าเครื่องสำรองเนี่ยในปลายปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยยังน่าสนใจหรือเปล่าถ้าจะมาเป็นเครื่องสำรองหรือว่าเครื่องหลักนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ยังไงก็คอมเมนต์บอกตี๋อาร์มได้นะครับและที่สำคัญฝากแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของทุกคนด้วยนะครับใครไม่ได้ติดตามช่องอาตี๋รีวิวฝากกดติดตามช่องอาตี๋รีวิวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋อาร์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ